นลันตารู้สึกได้ทันทีว่าที่ตนต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายวันที่ผ่านมานั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างแน่แท้ เพราะเรื่องราวที่คาดหมายไว้ล่วงหน้าว่าจะเป็นไปในทางร้ายต่างๆนานาก็อาจหาได้เป็นดังเช่นนั้น ไม่แต่ก็ได้ประโยชน์อยู่บ้าง จากการตัดสินใจในทางดีงามว่าจะไม่ทำสิ่ง ซึ่งแสดงความเห็นแก่ตัวการเอาเปรียบผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดคือได้กล่าวความในใจกับกานดามณีรวมทั้งได้ฟ้องความรู้สึกที่อีกฝ่ายนั้น ที่มีต่อตนด้วยเช่นการฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงหมู่ไม้เริ่มแตกใบอ่อนมะม่วงเริ่มจะออกช่อนกดูว่าวที่เงียบ หายก็เริ่มส่งเสียงร้องน่ารื่นรมแต่สายหมอกยังคงอยู่แต่จะค่อยๆสลายหายไปในยามสายนลันตายืนอยู่บนลานหินหน้าปราสาทยืนมองนกดูว่าว ด้วยหน้าตาแช่มชื่นในตอนนี้ศึกเนหาที่มีโอกาสจะเรื่องที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตได้จบลงแล้ว โดยยังไม่ได้ทีนออกรบเพราะคู่แข่งทางใจแม้จะมีทรัพย์สินมากกว่าทางฝ่ายตนหลายเท่านัก แต่ก็ด้อยกว่าในทางคุณธรรมอย่างเปรียบเทียบกันได้ยากได้พ่ายแพ้ไปก่อนที่จะมีการแข่งขันใดๆนลันโทราชปุโรหิตรีบฉวยโอกาสไปเจรจาสู่ขอการดามณีให้แก่บุตรที่รักของตน และเป็นที่ตกลงกันได้โดยไร้อุปสรรคใดๆ ความสดชื่นนี้กำลังเหมือนใบไม้อ่อนผลินออกมาหลายใบเพราะราชสกุลพัสกำลังจะได้ต้อนรับพระบรมศาสดาพร้อมเหล่าพระสาวกจำนวนมากที่ได้ตามเสด็จมาเจ้าชายอมวตาทรงรู้สึกยินดีปรีดาจากการขึ้นพระตำหนักใหม่ก็ดีการอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสักยะก็ดีจากกระทำเมื่อพระเชษฐาเสด็จมาถึงไม่เกิน3 วันพระเชษฐาแม้จะทรงถือครองเพศบรรพชิตก็คงรวมประทานพรด้วยได้และพรนี้ก็น่าจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าพรใดของใครๆนลันตาและกานดามณีก็กำลังอยู่ในห้วงเวลาแห่งความสุขจากพบกับความสมหวังในเรื่องคู่ครองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ต้องทุกข์ระทมกับการ ทรมานในสู่ขอจากคนต่างถิ่น แต่เมื่อร้ายได้กลายเป็นดีความทุกข์นั้นก็กลายไปเป็นเพียงฝันร้าย ซึ่งพอตื่นขึ้นมาเรื่องร้ายก็ได้จางหายไปในตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเสด็จมาถึงแล้วพร้อมด้วยเหล่าพระสาวกจำนวนมาก ซึ่งแต่ละท่านล้วนอยู่ในอาการสำรวมสมกับเป็นสมณะพระอัครสาวกทั้งสองคือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรก็ได้ตามเสด็จมาด้วยพระราชบิดาทรงนำพระประยูรญาติออกต้อนรับพระโอรสด้วยพระฤทัยเปี่ยมล้นด้วยปิติปราโมทย์พระฤทัยหนึ่งก็อยากจะเข้าทรงสวมกอดให้สมกับที่ทรงรอคอยมาเป็นเวลานานแต่อีกพระฤทัยหนึ่งก็ห้ามไว้ไม่ให้กระทำทรมานในสู่ขอจากคนต่างถิ่น แต่เมื่อร้ายได้กลายเป็นดีความทุกข์นั้นก็กลายไปเป็นเพียงฝันร้าย ซึ่งพอตื่นขึ้นมาเรื่องร้ายก็ได้จางหายไปในตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเสด็จมาถึงแล้วพร้อมด้วยเหล่าพระสาวกจำนวนมาก ซึ่งแต่ละท่านล้วนอยู่ในอาการสำรวมสมกับเป็นสมณะพระอักษาวกทั้งสองคือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรก็ได้ตามเสด็จมาด้วยพระราชบิดาทรงนำพระประยุรญาติออกต้อนรับพระโอรสด้วยพระฤทัยเปี่ยมล้นด้วยปิติปราโมทย์พระฤทัยหนึ่งก็อยากจะเข้าทรงสวมกอดให้สมกับที่ทรงรอคอยมาเป็นเวลานานแต่อีกพระฤทัยหนึ่งก็ห้ามไว้ไม่ให้กระทำศาสดาทรงครองผ้ากาสาวพัสอยู่ในเพศบรรพชิต พระนางจึงไม่สามารถที่จะเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมใกล้ชิดได้อีกความน้อยพระฤทัยในการที่พระสวามีเสด็จออกทรงผนวชประหนึ่งว่าพระนางนั้นเป็นการกันนีพระสวามีจึงทรงทอดทิ้งไปไม่เหลียวแลทำให้ทรงพระกันแสงอยู่เป็นระยะระยะแต่ด้วยพระปรีชาญาณบางครั้งก็ทรงหักพระทัยได้เมื่อทรงรำพึงว่าพระสวามีนั้นประกอบด้วยพระฤทัยเมตตากรุณายากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือนการเสด็จออกทรงเพศบรรพชิตนี้ก็ด้วยทรงมุ่งหมายจะแสวงหาสัจธรรมอันล้ำเลิศ แล้วนำมาเทศนาโปรดผู้คนทรงยอมลำบากพระวรกายยอมจากพระโอรส และพระชายาทั้งนี้ก็ไม่ใช่จากสาเหตุอื่น นอกจากเป็นการเสียสละส่วนพระองค์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริงพอระลึกได้ถึงดังนี้ก็พลอยทรงชื่นชมไปกับพระสวามีผู้มีพระฤทัยสูงส่ง ด้วยพระคุณธรรมในวันที่พระบรมศาสดาเสด็จมานั้นพระนางทรงมีพระฤทัยเต้นระทึกไม่รู้จะทำสิ่งใดดีจะทรงออกไปเฝ้าร่วมกับพระประยูรญาติทั้งหลายก็ไม่แน่พระฤทัยว่าจะทรงกลั้นพระอสุชนไว้ได้หรืออาจจะถึงวิสัญญีภาพไปก็จะสร้างความโกลาหล โดยไม่เป็นเรื่องอันสมควรทรงกอดพระราหุล พระโอรสนิ่งแล้วมีน้ำพระเนตรไหลออกมาตามลำพังบางครั้งก็ได้แต่ทอด พระเนตรดูประชาชนที่เดินขวักไขว่ไปมาเพื่อเตรียมรับเสด็จของพระบรมศาสดาวันแรกผ่านไปด้วยการแสดงธรรมแก่สักยวงทั้งหลาย ในระยะใกล้สู่ประชาชน จะนั่งฟังธรรมเทศนาห่างออกมาทุกคนรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาและปรารถนาที่จะได้สดับฟังในคราวต่อๆไป แต่เมื่อเสร็จจากการแสดงธรรมในวันแรกแล้ว ก็ไม่มีใครในสักยวงศ์ทูลเชิญพระบรมศาสดาเสวยพระกยาหาร ในสถานที่แห่งตนแม้พระราชบิดาก็ทรงเชื่อด้วยพระองค์เองว่าพระศาสดาและเหล่าพระสาวกจะเสด็จไปสู่พระราชฐานและเสวยพระกยาหารในที่แห่งนั้น จึงได้ทรงสั่งให้จัดเตรียมโภชนาหารไว้ให้ พร้อมการรับรองให้ครบถ้วนทุกรูปครั้นรุ่งเช้าถัดมากลับกลายเป็นว่าพระบรมศาสดาทรงถือบาตรออกบิณฑบาตตามบ้านเรือนของประชาชนมีเหล่าภิกษุสงฆ์เดินตามเสด็จประชาชนก็เกิดอาการปลื้มปิตินำอาหารตามมีตามเกิดมาใส่ ลงในบาตรของพระตถาคตและเหล่าภิกษุทั้งหลายพระนางยโสธราผู้ทรงว้าวุ่นพระฤทัยตลอดราตรีก็ทรงทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวในเวลาเช้าก็ทรงโทมนัสยิ่งนักเพราะทรงเห็นว่าการเสด็จภิกขาจรในลักษณะนั้นเป็นที่เสื่อมเสียแก่ราชประเพณียิ่งนัก จึงรีบไปกราบถวายบังคมเสด็จพระพุทธบิดาเล่าความให้ทรงทราบ พระราชา ตกพระราชหายอย่างยิ่งรีบเสด็จออกพร้อมด้วยข้าราชบริพารตรงไปสู่บริเวณที่พระบรมศาสดากำลังเสด็จเพื่อบิณฑบาตตรัสพ้อกับพระราชโอรสว่าทรงทำให้ชาวประชาดูหมิ่นได้ว่าพระราชบิดาไม่สามารถถวายพระกยาหารแล้ว หรืออย่างไร จึงต้องเสด็จออกภิกขาจารเช่นนี้พระบรมศาสดาตรัสตอบว่าการเสด็จออกบิณฑบาตนั้นเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงธรรมโปรดมหาชน หรือทำให้มหาชนได้บำเพ็ญคุณงามความดีอันจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาเหล่านั้นสิ้นกาลนานโดยพระองค์ได้แสดงธรรมโดยย่อว่า บุคคลไม่เพียงประมาทในความเพียรพึงประพฤติสุจริตธรรม ผู้ประพฤติธรรม กระทำความดีย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มองดูผิวเผินข้อความนี้ก็ดูไม่น่าจะมีความหมายอะไรแต่เมื่อพิจารณาถึงผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ซึ่งพระบรมศาสดาทรงนำมาให้เห็นเป็นประจักษ์แก่ชาวกบิลพัส คือจำนวนภิกษุเรือนพันรูปที่มาจากทั้งชนบทตลอดจนราชธานีขององค์แคว้นต่างๆในวรรณะต่างๆผู้ยอมประพฤติตามพระโอวาทของพระองค์แสดงถึงผลของความเพียรของพระองค์ว่ามีมากมายเพียงใดบัดนี้พระองค์กำลังทรงเรียกร้องให้ทุกคนประพฤติตนในสุจริตธรรม และทรงรับรองว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคตพระพุทธวจนะเช่นนี้เป็นการค้ำประกันกับผู้ประพฤติธรรมให้มีกำลังใจ เพราะโดยมากคนเรามักจะยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำคือความโลภความโกรธความหลงให้ทอดทิ้งธรรม หรือความดียอมประพฤติ ในทางทุจริตเพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางวัตถุราคาหรือคุณค่าของคนจึงต่ำอย่างยิ่งด้วยจำนวนเงินทองก็สามารถซื้อให้คนนั้นคนนี้ยอมประพฤติผิดยอมล่วงละเมิดธรรมได้โดยง่ายพระราชาผู้ฉลาดทรงมีพระปริชาหลักแหลมพอที่จะเข้าใจถึงความหมายแห่งพระดำรัสอันจูงเข้าหาธรรมข้อความสั้นๆที่ตรัสเทศนานั้นจึงปรากฏ เป็นในแห่งธรรมมากมายหลากหลายทรงพิจารณาแจ่มแจ้งแล้วก็ทรงได้ทำจักษุคือดวงตาเห็นธรรมประจักษ์แจ้งในเนื้อ แท้แห่งพระพุทธศาสนาทรงอาราธนาพระปิโยรส พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเข้าสู่พระราชฐาน เพื่อเสวยภัตตาหาร ที่ได้จัดเตรียมไว้อย่างปราณีตบรรจงท่ามกลางพระประยูรญาติแต่ในเช้าวันนั้น พระนางยโสธราก็ไม่ได้เสด็จไปเฝ้าถวายบังคมประหนึ่งจะทรงคอยดูน้ำพระฤทัยพระตถาคตตามวิสัยของปุถุชนว่าถ้าตัวเรานี้มีความดีความชอบอยู่บ้างก็จะเสด็จมาโปรดแต่ถ้าเราเป็นหญิงการกนีชั่วช้าสามานก็สมแล้ว ที่จะเสด็จเลยไปที่อื่น หรือทรงลืมเสียเมื่อพระพุทธเจ้าเสพระกยาหารเสร็จแล้ว ก็ทรงแสดงธรรมสั้นๆอีกครั้งหนึ่งโดยใจความคล้ายคลึงกับที่ ทรงแสดงแด่พระพุทธบิดาในระหว่างทางคือทรงเน้นให้ประพฤติสุจริตธรรม ให้เว้นการกระทำทุจริตแล้วทรงสรรเสริญผู้ประพฤติดีประพฤติชอบว่าจะอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงพิจารณาเนื้อความแห่งพระธรรมเทศนานั้น ก็ได้ทำจักษุคือดวงตาเห็นทรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลส่วนพระพุทธบิดาก็ทรงได้บรรลุสกทาคามิผลเป็นการเลื่อนขั้นแห่งการบรรลุธรรมอันหนึ่งบุคคล ผู้ได้สดับพระธรรมเทศนาแห่งพระตถาคตแล้ว ได้บรรลุผลที่ดูว่าเป็นการง่ายนั้นมีเหตุผลอยู่สองข้อคือหนึ่ง พระบรมศาสดาทรงทราบพื้นอัธยาศัยของผู้รับ ฟังว่าแสดงธรรมเรื่องใดจึงจะได้ผลดีกับคนผู้นั้นสองผู้นั้นเองได้เคยบำเพ็ญบารมีหรือคุณความดีมาแล้ว และเป็นผู้ที่พร้อมจะบรรลุธรรมเพียงอาศัยคำตรัสแนะทางเล็กน้อยก็ตรัสรู้ตามได้อีกอย่างหนึ่งพระพุทธบิดาทรงทราบดีว่า เหตุไฉนพระยโสธราจึงไม่ได้เสด็จมาถวายบังคมเยยงพระยุนญาติอื่นๆจึงทรงอาราธนาพระบรมศาสดาเพื่อเสด็จไปโปรดพระนางพระพุทธองค์โปรด ให้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะสองพระอักษาวกตามเสด็จ โดยมีพระพุทธบิดาทรงนำทางพระองค์ทรงทราบถึงความระทมตรมตรองพระฤทัยของพระนางที่สะสมมาเป็นเวลานานพระนางคงจะฟูมฟายเข้ามากอด พระบาทแล้วกันแสงให้จนถึงวิสัญญีภาพสลบลงเป็นแน่พระองค์จึงตรัสแก่พระอักษาวกขึ้นมาว่าดูก่อนสารีบุตรและโมคคัลลานะหากนางจะร่ำให้โศกาอาดูลตรงเข้ามากอดบาทของตถาคตแล้วพวกท่านก็อย่าห้ามนางเลยจงปล่อยให้นางได้ระบายความอัดอั้นตันใจความโทมนัสน้อยใจอันเก็บไว้เป็นเวลาหลายปีเพียงชั่วครู่นางก็พร้อมที่จะรับพระธรรมเทศนา และได้บรรลุอริยผลคุณความดีของนางนั้นมีอยู่มาก เมื่อได้แสดงธรรมโปรดให้เห็นสาระแห่งความดีของนางพร้อมทั้งเป็นการสะท้อน ให้เห็นว่าการที่ตถาคตออกแสวงหาสัจธรรมจนค้นพบ และนำมาแสดงให้นางมีส่วนได้ ตรัสรู้ตามนั้นมีคุณค่าอันสมควรหรือมากกว่าประโยชน์และความพอใจส่วนบุคคลมากมายนักแล้วนางก็จะเห็นเองว่าที่เศร้าโศกโทมนัสจนไม่เป็นอันเสวยนั้นก็เพราะยังไม่ได้ประจักษ์แจ้งในรสแห่งพระธรรม โดยแท้เมื่อพระราชาผู้ชรานำเสด็จถึงพระตำหนักแห่ง พระนางยโสธราก็ทรงตรัสบอกแก่นางว่าตอนนี้พระปิโยรสของพระองค์ได้เสด็จมาโปรดแล้วจงมาเข้าเฝ้าถวายบังคมเถิดข่าวการเสด็จของพระบรมศาสดาทำความปลื้มปิติให้เกิดแก่พระนางอย่างเหลือที่จะประมาณได้แต่ความโศกเศร้าที่สะสมมาหลายปีก็ระดมขึ้นมาจนรู้สึกว่า ไม่สามารถกั้นน้ำพระเนตรไว้ได้ พระนางทรงกันแสงแล้วตรงเข้ากอดพระบาทของพระศาสดาสะอึกสะอื้นปานพระฤทัย จะขาดพลางกราบถวายบังคม